สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆ เนาะ วันที่ 26 กันยายนนะครับ 2564 เนาะ ก็สายมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ กับคนปลูกต้นไม้เนาะ พ่อถาปลูกต้นไม้นะครับ ก็สิมาปลูกต้นไม้อีกคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ว่าปลูกไปใกล้สิแล้วแล้วล่ะเนาะ หากฝนตกก็เลยย่านบ่ได้ถ่ายก็เลยถ่ายก่อนเนาะ ก็สิมาปลูกนี่นะครับ ต้นอะลางหรือต้นนนทรีเนาะ นี่ก้าน้อยๆ ผมถอนมาเมื่อวานนี่ครับ ก้าน้อยๆ เนาะ 25 26 ต้นนะครับ ก็มีก้าจวงหอมอีกต้นหนึ่ง เป็นยาสมุนไพรเนาะครับ นี่ กะนนทรีนี่คือ อะลางนี่คือภาคกลางเขาเอิ้นนนทรีนะครับ แต่ว่ามันแตกต่างกันอยู่เนาะ ระหว่างนนทรีกับอะลาง คืออะลางนี่ดอกกับหมากมันสิห้อยลงลุ่มนะครับ แต่ว่าไอ้นนทรีนี่ มันสิมีตั้งแต่ภาคกลางลงไปพุ้นเนาะ หาภาคใต้นะครับ มันสิไอ้ดอกกับหมากมันสิซี้ขึ้นข้างบนเนาะ แต่ว่าลักษณะอิหยังคือกันเบิดนะครับ แตกต่างแค่ดอกกับหมากแค่นั้นเนาะ สรรพคุณอิหยังต่างๆ ก็คือแบบเดียวกันเลยนะครับ การเนื้อไม้เนื้ออิหยังมันก็ได้เนาะ เป็นยาพร้อมนะครับนี่ สมุนไพรพร้อม เปลือกต้น ขูดขูดขูดดีๆ มาตำกินแก้ท้องร่วงได้ดีนะครับ เนื้อไม้ก็งามพร้อม บ่แพ้ไม้อะลางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปลูกก่อนเนาะครับ ปลูกเพื่อนี่ละ ปลูกถี่ๆ เลยแถวนี้ ไปเรื่อยๆ นะครับ การปลูกป่าบ่มีมื้อสิ้นสุดเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆ นะครับ ปลูกหลายๆ แฮ่งดีเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไปมื้อนี้ก็สิรวมแล้วก็ 30 ต้นแล้วครับ เทิงไม้อะลาง เทิงไม้เปือยแน่เนาะ ไม้ตะแบกนะครับ ได้ตะแบกมาต้นหนึ่ง แล้วก็ได้ไม้ยางสี่ต้นนะครับ ไม้กล้วยเห็นอีกสองต้นเนาะ เดี๋ยวเอาสั้นๆ ก่อนนะครับเนาะ คลิปนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมสิไปปลูกต่อให้มันแล้วเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ